ในที่นี้ มีใครเคยได้ยินบ้างคะว่า คนประสบความสำเร็จนั้นต้องผ่านความเสี่ยงมาแล้ว ใครเคยได้ยินแล้วกด1นะคะ ใครยังไม่เคยได้ยินนะคะ กด2ค่ะ ก็มีทั้งกด1และกด2เลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับความคิดเห็นค่ะ วันนี้ห้องเรารัวๆมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลายคนในที่นี้คือคนอยากประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ ถ้าท่านไม่อยากประสบความสำเร็จท่านไม่ได้อยู่ห้องนี้แน่นอน ล้นล้นจุกจุก มีแต่คนแบบอยากประสบความสำเร็จคนอยากรวยคนอยากพลิกชีวิตทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ โอ้โห สุดยอดค่ะ หัวใจมารัวๆนะคะออยรรินดาจินดาชาญศรก็จะมาบอกเล่าในเรื่องของ ความเสี่ยงคือ ความเสี่ยงกับคนที่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราได้ยินมา คนจะประสบความสำเร็จต้องผ่านความเสี่ยง และฉันล่ะ ฉันต้องผ่านความเสี่ยงด้วยเหรอ ถ้าไม่ผ่านความเสี่ยงแล้วประสบความสำเร็จได้ไหม อ่ะเรามาทำความรู้จักความเสี่ยงกันเลยแล้วกัน ความเสี่ยงเนี่ยมันคืออะไร หลายคนอาจจะคิดว่าความเสี่ยงคือ อันตราย ถ้าเราเสี่ยง เราผ่านความเสี่ยงไปแล้ว เหมือนคนที่ชอบพูดว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาแล้ว คืออะไร คือ มันเหมือนกับจะต้องถึงชีวิตเหรอ หายนะขนาดนั้นเลยเหรอ คือความเสี่ยง พอคนพูดถึงความเสี่ยงก็จะนึกถึงเลยว่ามันเป็นทางลบ แสดงว่าถ้าผ่านความเสี่ยงเนี่ยแสดงว่าหวิดละ เกือบละ เสี่ยง เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบโดนแล้ว โดนหลอกเสี่ยงโดนโกงเงี้ย คนจะนึกถึงแต่เรื่องของความเสี่ยงที่มันเป็นลบๆ แต่ความเสี่ยงอีกเสี่ยงหนึ่งที่เราอะค่ะ ยินดีกับความเสี่ยงนี้ทุกวันที่1กับวันที่16เลย เสี่ยงอะไรคะ ความเสี่ยงในการซื้อหวยใช่ไหมคะ หวยก็คือการเสี่ยงถูกไหมคะ แต่ทำไมเรายังมีความสุขกับการเสี่ยง เพราะฉะนั้นความเสี่ยงไม่ได้บ่งบอกถึงว่าอันตรายอย่างเดียว ความเสี่ยงนั้นมันบ่งบอกถึงว่ามันจะมีสิ่งดีๆ ถ้าเราเสี่ยงแล้ว เราอาจจะพบสิ่งดีๆ ที่ได้มากกว่าเดิม อย่างเช่น บางคนเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่ แล้วถูกรางวัลที่1ถูกไหมคะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับความสำเร็จ ลองคิดดูค่ะ คนที่เขาจะประสบความสำเร็จ คนที่เขาจะรวยอะค่ะ เขาก็ผ่านความเสี่ยงทั้งสิ้น เสี่ยงในเรื่องของธุรกิจ เสี่ยงในเรื่องของการลงทุน เสี่ยงในเรื่องของการตัดสินใจ แต่เขาอยู่กับความเสี่ยงด้วยเหตุและผล แต่คนส่วนใหญ่อยู่กับความเสี่ยงด้วยอารมณ์ กลัว ความอยากเราเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยทั้งๆที่เราไม่มีเงินเลย เรามีเงินเท่าไหร่เราทุ่มไปกับหวยหมดเพราะอะไรคะ เพราะเราเสี่ยงด้วยความอยาก แต่ คนประสบความสำเร็จเขาไม่เอาเหตุผลเหล่านี้มาเป็นข้อในการตัดสินใจในเรื่องของความเสี่ยงในชีวิตเขา เขาจะศึกษาเขาจะเอาข้อมูลความเป็นจริงว่ามันมีอะไรรองรับในความเสี่ยงนั้น โดยเฉพาะในเรื่องธุรกิจ คนรวยหรือคนประสบความสำเร็จเขาจะคิดเลยว่าถ้าเขาลงทุนตรงนี้มีความเสี่ยงเท่านี้แล้วมีอะไรรองรับความสำเร็จความสำเร็จนั้นสามารถเกิดขึ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์นี่คือเหตุผลที่คนประสบความสำเร็จเขากล้าเสี่ยง และความเสี่ยงเขากลับสำลิดผลไปในทางบวก แตกต่างกับคนทั่วไปที่คิดจะเสี่ยง พอคิดปุ๊บคิดด้วยอารมณ์ตัดสินใจด้วยอารมณ์อารมณ์กลัวอารมณ์อยากอารมณ์ต้องการอารมณ์ โลภหรืออะไรก็แล้วแต่ เลยเกิดผลเสีย แต่สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จคนรวยนั้น เขา กล้าเสี่ยงค่ะ กล้าเสี่ยงมากกว่าเราเหมือนเวลาซื้อหวย เป็นไงคะ เลขนี้มาแน่มาแน่แต่เราซื้อไปแค่20 บาท เราก็ได้ผลลัพธ์แค่20 บาท แต่ถ้าเราซื้อเยอะๆแล้วเกิดมันไม่เป็นอย่างที่ มันไม่ออกอ่ะหวยมันไม่ออกเลขที่เราซื้อโคตรเยอะเลยแต่มันไม่ออกเป็นไงคะก็เจ็บตัวอยู่ดีเพราะอันเนี้ยมีเหตุผลอะไรรองรับคะ ว่าเราจะต้องถูกหวยแน่นอน เป็นแค่ความเชื่อ ความอยากความต้องการในตัวเราเท่านั้นถูกไหมคะแต่ไม่มีข้อมูลสถิติในการรองรับชัดเจน แต่คนรวยคนประสบความสำเร็จสูงๆเขาไม่มองแค่อารมณ์ตรงนี้ค่ะเขามองว่าหวยตัวนี้จะออกแล้วมีเหตุผลอะไรรองรับว่ามันออกชัวร์เขาจึงลงมือทำมีคำที่พูดกันว่าคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้น คำนี้ไม่ได้หมายความว่าก็คนรวยมันมีตังค์มันเลยเล่นหุ้นไม่ใช่ค่ะ เพราะการเล่นหุ้นมีเหตุผลมีข้อมูลมีตรรกะมีสถิติในการรองรับความสำเร็จ อยู่ที่เราอะค่ะจะศึกษามันได้จริงจังและลงมือทำได้มากพอหรือเปล่าแค่นั้นเองเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้แต่การซื้อหวยมีอะไรรองรับคะว่าหวยเลขนี้ต้องมาแน่ๆมีสถิติไหนรองรับบ้าง ไม่งั้นเขาจะบอกล็อกเลขกันเหรอใช่ไหม นี่แหละค่ะคือเหตุผล ที่ทำให้คนรวยคนสำเร็จเขากล้าเสี่ยง ความเสี่ยงทุกคนต้องเจออยู่แล้ว ถ้าใครไม่เจอความเสี่ยงไม่มีทางประสบความสำเร็จ ใครไม่กล้าเสี่ยงไม่มีทางประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ค่ะออยอยากให้ทุกคนมองความเสี่ยงเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คิดจะเป็นคนรวย คิดจะเป็นคนสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราต้องเสี่ยง อันดับแรกเราต้องเสี่ยง เสี่ยงแต่เราต้องศึกษาข้อมูลรองรับให้ดี ความเสี่ยงเราจึงจะน้อยลง วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังลังเลนะคะกำลังคิดว่าฉันจะทำธุรกิจอะไรตอนนี้โรคระบาดมันมาขนาดนี้ แล้วมันจะเสี่ยงไหมมีธุรกิจอะไรที่ทำแล้วไม่เสี่ยง ก็เยอะแยะมากมายค่ะ แต่ขอให้ทุกท่านลองศึกษาข้อมูลให้ดี ให้ชัดเจนนะคะ ถูกกฎหมายไหมถูกจริยธรรมจรรยาบรรณศีลธรรมไหมนะคะ หรือ มันมีความเป็นไปได้แค่ไหนในยุคแบบนี้นะคะ หาข้อมูลศึกษาอย่างเข้าใจหรืออย่างเชื่อมั่นแล้วก็ลงมือทำความเสี่ยงนั้นจะกลายเป็นความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ